ปรากฏการณ์ MAXX33 บอทป่วนที่เต็มไปด้วยคำคม ถ้าคุณเป็นคนที่ดู YouTube เป็นประจำ ช่วงนี้คงสังเกตเห็นคอมเมนต์จาก MAXX33 โผล่มาแทบทุกช่อง ไม่ว่าคลิปจะเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์จากชื่อบัญชีที่มีคำว่า MAXX33 ก็ยังปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีคำว่าสายเกินไป
อย่าเสียใจที่ล้มเหลว เสียใจที่ไม่ได้ลอง
ก้าวไปข้างหน้า แม้จะช้าแค่ไหนก็ตาม คำพูดเหล่านี้ดูเหมือนข้อความสร้างแรงบันดาลใจทั่วไป แต่เมื่อมันปรากฏขึ้นทุกที่ทุกคลิปทุกคอมเมนต์ ความรู้สึกของคนดูเริ่มเปลี่ยนไปจากคำคมที่น่าคิด กลายเป็นความน่ารำคาญ เพราะมันมากเกินไป ลบเท่าไหร่ก็ไม่หมด รายงานไปก็ยังกลับมา และนี่คือสิ่งที่ทำให้ MAXX33 กลายเป็นบอทที่กำลังระบาดหนักที่สุดใน YouTube ตอนนี้ MAXX33 บอทหรือ AI นักปรัชญา ลองคิดดูบอทส่วนใหญ่ที่เราเจอบนอินเทอร์เน็ตมักจะมาพร้อมกับโฆษณา ลิงก์แปลกๆ หรือพยายามดึงให้เราคลิกลิงก์ไปที่เว็บไซต์อื่น แต่ MAXX33 ไม่ได้โปรโมทอะไรเลย มันไม่ได้ขายของ ไม่ได้ชวนเข้ากลุ่ม ไม่ได้ส่งไวรัส มีแค่คำพูดให้กำลังใจเท่านั้น หรือจริงๆ แล้วมันคือ AI นักปรัชญาที่ถูกสร้างมาเพื่อกระตุ้นให้คนคิดตาม ลองดูคำพูดเหล่านี้ แค่เริ่มต้นก็นับว่าชนะแล้ว คุณเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง ความผิดพลาดคือบทเรียนที่มีค่า ถ้าคำพูดเหล่านี้มาจากหนังสือพัฒนาตัวเอง หรือจากนักพูดชื่อดัง เราคงคิดว่ามันเป็นคำที่มีพลัง แต่พอเป็นบอทที่ส่งมาซ้ำๆ เรากลับรำคาญและอยากให้มันหายไป MAXX33 มาจากไหน ใครเป็นคนสร้าง จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า MAXX33 ถูกสร้างขึ้นมาโดยใคร และมันทำงานอย่างไร แต่มีบางข้อสังเกตที่น่าสนใจเกี่ยวกับมัน มันแพร่กระจายไปทั่ว YouTube ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ว่าช่องจะเล็กหรือใหญ่ คลิปใหม่หรือเก่า MAXX33 ก็ยังคงปรากฏตัว มันไม่เหมือนบอทสแปมทั่วไป ไม่มีลิงก์ ไม่มีโปรโมชั่น ไม่มีโฆษณา มันโพสต์ข้อความที่เป็นเชิงบวก ต่างจากบอทป่วนทั่วไปที่มักใช้คำพูดแย่ๆ หรือก่อกวน มีทฤษฎีว่า MAXX33 อาจเป็นโปรเจกต์ทดลอง AI ที่มีคนสร้างขึ้นเพื่อศึกษาปฏิกิริยาของมนุษย์ต่อแรงบันดาลใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือไม่ก็อาจเป็นแค่กลุ่มคนที่ใช้บอทโพสต์ข้อความเชิงบวก โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร MAXX33 ก็กลายเป็นหนึ่งในบอทที่แปลกที่สุดของ YouTube ไปแล้ว คนใน YouTube คิดยังไงกับ MAXX33
ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นคนจริงๆ ที่อยากให้กำลังใจ แต่พอเห็นมันทุกคลิป ก็รู้เลยว่ามันคือบอทแน่ๆ
มันอาจจะไม่ได้ตั้งใจป่วนก็ได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นบอทที่หวังดีสุดๆ เลยก็ได้ ขอร้องเถอะ MAXX33 พอเถอะ ฉันเห็นนายทุกวัน ในขณะที่บางคนรำคาญและพยายามลบ MAXX33 ออกจากคอมเมนต์ของตัวเอง ก็มีอีกหลายคนที่ตั้งคำถามว่า หรือจริงๆ เราควรให้บอทตัวนี้เป็นแรงบันดาลใจ แล้วจะกำจัด MAXX33 ออกจากคอมเมนต์ได้ยังไง ถ้าคุณเบื่อ MAXX33 และอยากให้มันหายไป นี่คือวิธีที่อาจช่วยได้ ซ่อนคอมเมนต์ของบัญชีนั้นๆ กดที่คอมเมนต์ เลือกซ่อนผู้ใช้จากช่องของฉัน ใช้คำฟิลเตอร์ใน YouTube Studio ตั้งค่าคำต้องห้าม เช่น MAXX33 เพื่อให้ YouTube กรองคอมเมนต์ให้ รายงานไปที่ YouTube แม้จะไม่ได้ช่วยให้หายไปทั้งหมด แต่ก็อาจทำให้ YouTube รับรู้และดำเนินการ แต่ต้องบอกตามตรงว่า MAXX33 นั้นลบไม่หมดและยังคงกลับมาเสมอ บางทีเราอาจต้องอยู่กับมันไปอีกสักพัก MAXX33 คืออะไรกันแน่ มันเป็นบอทที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือแค่บอทที่กวนประสาทกันแน่ มันกำลังทดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมนุษย์ หรือเป็นแค่การปั่นเล่นๆ ของคนบางกลุ่ม ถ้ามันพูดแต่สิ่งดีๆ แต่กลับทำให้คนรำคาญ นั่นหมายความว่ายังไงกันแน่ สุดท้ายนี้คุณคิดว่า MAXX33 เป็นภัยหรือเป็นแรงบันดาลใจ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย STACK Z เปิดโปงความจริงของ MAXX33 ขอบคุณที่ติดตาม STACK Z แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.